สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ หลังฝนตกเมื่อวานนี้ครับ ฝนตกไปอย่างแห้งครับ ตกดีตกงามครับบ่ล่ม มีแต่ฝน ตกมาอย่างงาม มื้อนี้ ได้น้ำดีครับ บ่มีหยังเสียหาย ฝนตก มื้อนี้เราได้อยู่กับ ช้างงาพ่อพันธุ์ พลายออมสิน ก็นี่ครับพลายออมสินเจ้าของเพิ่นเอา อาหารไปให้ แล้วก็พ่อพาย พ่อพายเงิน อยู่ทางบนครับอันนี้ก็ บุญครอง นักเปตองครับ พี่บุญครอง น้องอุ้มบุญ พอแก๊สเขาก็ เลี้ยง สามเชือกครับ สร้างพายทั้งหมดครับ สร้างงา พ่อพายออมสิน นี่ครับ แฟนของ แม่ฟ้าใส สูงยาวเข้าดี แต่ง่าสั่นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาเล่นง่า แตกเบิดหักหมด เลย สั่น นี่กับบุญคล้อง ยกคือกัน หลังคาเขียวกับ บ้านน้องดาว ครับ พ่อพายออมสิน อายุยี่สิบกว่าปีครับยี่สิบห้าปีบ่ครับควัน ฮะ ยี่สิบห้าปีบ่ เห็นไหมพายออมสินนี่ไหม
ห้ายี่หก
ยี่สิบหกปี ได้ลูกจักโตแล้ว
แปด
แปดโตแปดเชือกแล้วครับ แฟนใหม่ของแม่ฟ้าใส ให้แม่ฟ้าใสได้น้องแหน่เด้อ ควรว่าจั่งใด ซ้ำบ่ <laughs> ซ้ำบ่ทันได้ดอกครับ เพราะละ <coughs> เพราะว่ากำลังฟื้นตัวใหม่ เพิ่นกำลังตกมันแล้วใหม่ครับ นี่พ่อพายออมสิน พ่อ พ่อของเมษาแม่นบ่ พ่อของน้องเมษาเนาะ ไปเบิ่งน้องอุ้มบุญเราอีกก่อน อ้าว น้องอุ้มบุญเฮ็ดหยัง สิกินหรือสิเล่นน้อมื้อนี้ อ่า อ่า ฮ้องบ่ เออ พอถามบ่ได้เลย ฮ้องใส่เลย กินบ่นั่นไม้ กินเป็นบ่ ฮะ เอาไปเล่น โอ้ บ่กินดอกมันเล่น เอาไปเล่นดีกว่าพ่อ หาแนวของเล่นให้แหน่ โอ้ เล่นแต่ไม้ กินอยู่ ไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกินบ่ ฮะ ฮะ กินบ่ เออ กินเอา กินจั่งซั้นล่ะ เปลี่ยนอาหาร กินแต่หญ้าหลายก็อยากกินไม้คือกันเนาะอุ้มบุญ คือสิคัน คือสิคันบ่เซาน้อ ถูกฝนใหม่ แม่นบ่ล่ะ ถูกฝนใหม่แล้วก็ หาแนวถู แม่ฟ้าใส หันสิถ่ายหน้าแหน่ก็บ่ได้ หันซ้ายหันขวาอยู่ เบิ่งคนงาม เออ คนงามตาฮ้อง เออ คนจริงตัวนี่กินไม้ก็เป็น หือ หือ หยังบ่มีแนวกิน อ่าแน่ มัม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 ใหม่ <laughs> มัมมัมใหม่ เออ โอ้กินปันสางใหญ่ กินใหม่เก่ง มัมมัมมัม มัมมัมมัม อ่า ร่าเริงแข็งแรง น้องอุ้มบุญ เยี่ยม ตื่นเช้ามาก็เล่นตมเลยเล่นดินเลย เออ มักโคนไว้ มักขี้ตมไว้ ให้ยุงกัด หาคัน ถูเอาล่ะถู ถูออกบ่ให้มี เหา เออ มา กินทั้งเล่นพี่น้อง หนูอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่แถวบ้าน น้องบุญเหงาแล้ว แต่เนี่ยแต่มีพ่ออูดอยู่นำ แม่ฟ้าใสก็อยู่ไกลบ่เหงาดอก เดี๋ยวหาแนวเล่นให้เด้อ สาวคนงาม ร้อยกว่าโล หญ้าก็สิงามดอกฝนตกมาครับ เมื่อวานนี้ครับ ตกงามตกดีอยู่บ่ฟ้าบ่ฝนแห้ง อัน ลมบ่แห้ง ฝนตกงาม บ่ลมแห้งพอดีเลย มาจั่งซี้ ตลอดตลอด สิ หญ้าก็สิโปร่งดี ยาวไว ท่านกิน น้องบุญแน่น้องบุญ อย่าไปกินหลาย เบิ่งทาแป้งไว้แต่เช้าเลย รอผู้บ่าว ผู้บ่าวบ่มาดอก คนงาม ครับขอบคุณทางโครงการนะครับ โครงโครงการคชอาณาจักร จังหวัดสุรินทร์สร้างคืนถิ่น ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆครับ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ผิดตกประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับ คือเก่าล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามทางช่องพังบุญด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องพังบุญ ครอบครัว ของอุ้มบุญ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ